พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเกลนิส เอ็ม บีเลก ออนทาริโอ แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง วางใจอย่างอดทน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่สาม ข้อ สิบสองถึงสิบเจ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เจ็ด ข้อแปด เบื้องปลายแห่งสิ่งใดๆ ก็ดีกว่าเบื้องต้นแห่งสิ่งนั้นๆ มีใจอดกลั้นก็ดีกว่ามีใจอหังการ คุณเกลนิส เอ็ม บิเลก เป็นพยานว่า
การปรับปรุงบ้านอาจเป็นเรื่องสนุก แต่ก็ทดสอบความอดทนด้วยเช่นกัน สามีของดิฉันเป็นช่างไม้ที่มีประสบการณ์ ดังนั้น เขาจึงสามารถปรับปรุงได้เกือบทุกอย่าง ดิฉันไม่ใช่มณฑนากรมืออาชีพ แต่ดิฉันรู้ว่าตนเองต้องการอะไร บางครั้งการปรับปรุงบ้านได้สร้างความขัดแย้งระหว่างเรา เมื่อสามีมีวิสัยทัศน์ในหัวของเขา แต่ดิฉันก็มีแบบเขียนไว้บนกระดาษแล้ว เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างสิ่งที่ดิฉันต้องการ บางครั้งเมื่อดิฉันสังเกตกระบวนการการทำงานของเขา ดิฉันสงสัยว่าเขาเข้าใจความคิดของดิฉันจริงๆหรือไม่ แต่ถ้าดิฉันอดทนรอให้นานมากพอ สามีของดิฉันก็จะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง แม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ดิฉันก็กำลังเรียนรู้ที่จะวางใจให้มากขึ้น และควบคุมเขาในการทำงานให้น้อยลง เชื่อให้มากและอดทน อาจเป็นแนวทางที่ดีสำหรับอีกหลายๆเรื่อง แม้แต่ในด้านการใช้ชีวิตด้วยเช่นกัน ดิฉันยังทำการเลือกแบบไม่ใช่สติปัญญา และบางครั้งการตัดสินใจของดิฉันก็ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ดิฉันทำอย่างแน่นอน แต่พระเจ้าทรงอดทนและทรงพระกรุณา พระองค์ทรงรักและให้อภัยดิฉัน ดิฉันได้ค้นพบว่า หากดิฉันวางใจว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ ความอดทนก็จะง่ายขึ้น เมื่อดิฉันทำเช่นนั้น พระเจ้าทรงมีวิธีที่น่าทึ่งในการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรลุผลได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะพยายามควบคุมตนเอง และเชื่อในพระเจ้าให้มากขึ้น และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคู่สมรส ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทราบถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ทั้งหลาย และความกระตือรือร้นของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ โปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้อดทน และเชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ